โอ้คนอะไรจังไรหมานในป่าเส
เออ
เม็ดแรกนะครับโอ้มาถึงตีกินเลยครับ
วันลุด ว่าลุดว่าลุดว่าตะเพียนที่ไหนได้ล่ะปัดโทษ ไม่มันขึ้นตูมเมื่อกี้นะ
โอ้ย
โอ้ใหญ่อยู่
หวายดูว่า
ใส่สวยครับใส่สวยครับ
นี่เขาตัก
อืมตอนตกสนุกเป็นไงครับ ตอนตกสนุกเป็นไงครับ บิ๊กโบ๊ทบิ๊กโบ๊ท อ้าว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตรงกลาง
เม็ดแรกนะครับโอ้คนอะไรจังไรหมานในป่าเส
เออ
เม็ดแรกนะครับโอ้มาถึงตีกินเลยครับ
วันลุด ว่าลุดว่าลุดว่าตะเพียนที่ไหนได้ล่ะปัดโทษ
แน่นอนที่ว่า
ไม่มันขึ้นตูมเมื่อกี้นะมันขึ้นแล้ว
เม็ดแรกเลย
สายเด้อสายยาวเด้อ
พี่แซคซักพี่แซคใจเย็นพี่ใช่ใช่
ยี่สกยี่สก
ใจเย็นเดี๋ยวก่อน
กิจ
ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยยี่สกมันขึ้นตูมก่อนเลย
ชื่อของเขาคือกิษณะมานะเจ๊มามาตีลงแป๊ะปลาแดกเลยนะครับ เฮ้ยใส่สวยเว้ย เฮ้ยของของแท้นี่ว่ะเฮ้ย
ไปไหนมันไปไหนมันจะไปไหน
ของเขานี่ของแท้นี่ว่ะเฮ้ย
กลางบ่อเลย
ไม่ใช่มันจะเข้าตรงมันจะเข้าขวา ออกมาขวาออกมาขวามาแล้ว
มันโดนคันหนึ่งนี่
ออกมาขวา ไม่ไม่รู้แล้วถ้าโดนสายไปแล้ว
มาแล้วนะครับ
ถ้าโดนสายไปแล้ว
ตักตีเลย
เผลอๆเข้าช่องนี้เลยเนี่ย เข้ามาไม่สู้เลย
โอ้ของเขาดีจริงๆ
ถ้ายีส่งมันจะไม่สู้มันจะมาสู้ริมนี่ใกล้
ว่าคันเบ็ดอีพ่อยเมียเอ้ย
ต้น
ครับ
แน่นอนจริงเลยเหยื่อมันแน่นอนจริงเลย
เชิงสายเชิงสายเชิงสายสายยันเชิงสายปลาตะเพียน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลางบ่ออีกแล้ว
ต้นจูงไส้ต้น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 จูงไปใส่เลยต้นต้นจูงไปใส่เลย
หัวใหญ่เลยหันตั้งไหนกันเลย ยายมันวิ่งมาก
เออ
อ๋อขึ้นแล้วมันลอยแล้วปลามันลอยแล้ว
เนี่ยขึ้นแล้ว มันมัน
ปลามันลอยแล้วนั่นน็อกแล้ว
ยี่สก ยี่สกชัวร์
ปลายีโซกกับแดงโล่ครับเมื่อกี้
อ่ายี่สกชัวร์เลยเนี่ยเข้ามาเลยเนี่ยมาแถวนี้แหละ
น็อกได้หรอ
อ
ไม่ต้องไปสนใจี
น็อกได้หรอ
จะจูงมาซ้ายมันมัน
ถ้าปลา
เออไม่ต้องจูบมาซ้ายมันพลาดแล้ว
ถ้าปลาไข่นะมันจะไม่สู้เลย
นี่มันนี่นี่ช่องนี้นี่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 
ของเขาดี
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบ็ดออก
ของเขาดีของเขาดี
ให้มันเข้ามา ให้มันเข้ามาเดี๋ยวโยน
ของก็ดีจริงไว้เหยื่อ
เดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวยกเลย เดี๋ยวช่วยกันยก
ปูปูของเขาเป็นไงปู
แม่ แม่จริงจริง อะไรวะตีไปทันหันหลังได้กินแล้ว เอา ของใครกินอีกแล้วเนี่ยของผมเนี่ย โอ
ไม่เดี๋ยวขึ้นมาดูด้วยเด้อตาบอดเปล่า
้
โดนเบรกเลยเว้ย
ใจเย็นต้นใจเย็นครับผม
ไปถนนหมดเลยแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยว
เออ เออ
มัน ผ่านเฉยๆผ่านเดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้า
ออกเงี้ย
เดี๋ยวมันก็เข้าไม่ใช่นะ มันมันหมดแรงแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามานี่ตรงตรงนี้ละนี่
ไม่ใช่ยี่ซุกหรอกเฮ้ยสวาย
ช่องนี้ละ เตรียมช่องไว้เลยเนี่ยเออเนี่ย
หวายใหญ่ต้นหวายใหญ่ต้น
ช่องนี้ละนี่
สวายใหญ่ไหม
เป็นไปได้ไหม
เนี่ยช่อง
ใช่สวายใหญ่
ยี่สก
ยีโซกยีโซกขึ้นแดง
น้าตัง
ยี่สก
โล่เลย
อย่าต้นเป็นไงลูก
โอ้ยมันลอยเมื่อกี้แดงโล่เลย
เอ อ
อ่าถ้าบอกสวายสวายเดี๋ยวคนละขวดเลยเนี่ย
ว้า ยีโซกยีโซกครับ
เราเกียร์เป็นยี่สกดู เราเกียร์
ยีโซกมันลอยแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่แต่มันขึ้นน้ำอย่างเงี้ยมันเปอร์เซ็นต์มันเยอะ เอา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 
โอ้ พี่ก็โอ
โอ้ยเนี่ยพี่ช้านะอย่างเงี้ยนะเนาะ
้ อืม
ทำให้ตกใจเว้ย
เห็นข่าวเห็นออกเราไปขวาอ่ะ
รวบหลายคันเลยต้นเลย
ไม่ต้องไม่กลัวแล้วเดี๋ยวมัน
รวบไหมเนี่ย
เหลือเหลือขี้เหรอ
เรามันอยู่มันอยู่ล่าง มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างใจเย็นเดี๋ยวให้มัน
คันนี้ก่อน
มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างเดี๋ยวก่อน
สองคันโอ้ดำ
เอ้ย
มันอยู่ล่าง
เหลือใจเขาเออทำไมจะเป็นของเรามั่ง
นี่ก็
ตรงไหนต้นอยู่ล่างนะ
เว้ย
แม่เหยี่ยมดีจริงเลย
ล่าง มามัน มันไม่นั่นมันอยู่
พันไหมนี่
พันพันเฉยพันสายเฉย
ฮะ
นั่นแหละออกซ้ายแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
ซ้ายแล้วซ้ายยาวแล้ว
เข้ามาเลย
กลางบ่อยแก้ว
คือของใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ต้นใหญ่
ได้อยู่พี่
ระวังเด้อของกูนั่นตรงนั้นแหละ
เหรอ
อือ รุดน่ะ
เกียร์ดีแท้ๆเลย
พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเนอะ
ซ้ายเด้อซ้ายยาวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่นี่ไม่ไม่ถึงเขาหรอก
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนว่าก็เลยไม่นี่
มาแล้วเนี่ยอัดเข้ามาในปลามันอยู่ใกล้ๆนี่แล้วนี่
ก็เลยหย่อนสายให้ก่อน
เอาครับอีลุงตุงนางครับโอม
ใกล้นี่แล้ว
ไม่เห็นคนอัดอัดป่าครับตากล้องต้องเปลี่ยนมุมนะครับ
ใช่
ปลามันมาอยู่ใกล้แล้วมันจะเข้าตลิ่งแล้ว
โอ้กากระบาดเลยจานยอดฮะกากระบาดเลยนะ
อืม โอ้จะกระทำอะไรกันอีลุงตุงนางครับนั่นน่ะปลากินตัวเดียวถือเบ็ดคนละสองคันสามคันเลย
คนเอาพี่เอาน้องก็งี้แหละ
อืม
เขี่ยมันดีนะ
ต้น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 เดินมาฝั่งนี้ นี่เออเดินมาฝั่งนี้
เดี๋ยวมันเด้อ เดี๋ยวมันเด้อมันจะมาเอาอีฝูงนี่ไหมเนี่ย
นั่นเดี๋ยว
โอ้ยนะ
อืม
อย่าเพิ่งเอาเลยเดี๋ยวถือ
ดียังไง
ไหนดูมันอยู่ยังไงวะ ไม่ได้หรอก
ของตีอ่ะ
เอารอดต่ำ
ใต้ ไม่เป็นไรอยู่ใต้อยู่ใต้ไม่เป็นไร
หัวต่ำๆเออหัวต่ำๆนั่นแหละหัวต่ำๆ หัวต่ำๆ
เอาใครใครใครตากให้หน่อยเดี๋ยวไหนสวิง
เอ้ย กล้าไปไหนวะ
โอ้
เข้ามันยังไม่เข้า
กระโดดขึ้นฝั่งแล้วเลยนะ
กระโดดขึ้นฝั่งเลยเลยเร็วกล้ากล้าตากให้หน่อย
เฮ้ยเอาเอาเอาออกจากปลายใกล้เออ
นาทีเดินมาได้นะนาที
เอาออกจากปลายใกล้
โอ้กี่รอบแล้วเนี่ย
ทางมันทางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาปลา
พี่พี่
เดี๋ยวก็
ขึ้นก่อนอย่าไปดึง
ไปก่อนไปไปก่อนไปก่อนเอาเอาเอาตัวขึ้นก่อนครับ
ตัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตักแล้วก็ตัดเลย
นี่ครับโอ้โหต้องให้ ต้องให้ผู้มีเกียรติมันตักปลาหายนะครับพี่ศักดิ์ของเรา
ของท่านเลย
มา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 
นี่
โอเค
ใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ของปู่ยศ
โอ้ยสบาย
โอ้ย
โอ้ใหญ่อยู่
สวายดูว่า
ไซส์สวยครับไซส์สวยครับ
มันแม่งขึ้นอย่างกับยี่สก
เฮ้ย
สวายใหญ่สวายใหญ่
หวายก็ยังวะ
สบายสบาย
ทำไมมันขึ้นแดงโล่วะ
มันขึ้นอย่างกับยี่สกมันขึ้นน้ำ
ใหญ่ไปเว้ย
สวายใหญ่นะครับอืม
อัพเลยครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้เหยื่อดีเนาะตีเม็ดแรกก็เอาเลย
โอ้โห
โอ้เอาเอาไอ้นั่นอะไรโอโจ้ด้วยเลยนั่นน่ะโอโจ้ด้วยนะ
มันขึ้นน้ำอย่างยี่สกเนาะ
เออ
ผสมโอโจ้ด้วยนั่นน่ะ
อร่อยดีมีโอโจ้ด้วย
เ
นี
โอ้เมื่อ่กี้ใครเดิมพันเมื่อกี้เดิมพันก็เสียเบียร์ขวดเลยเนี่ยกู
ออใช่ไหม ไม่ใช่
กล้าเอาถุงอ่อยด้วย เก็บเก็บถุงไว้
ไม่ยอมเข่าเลยพี่น้องเลยไปแก
อันนี้ เราไปคันได้ไหม สี
มึง
โอโจ้ด้วย
มึงต้องแต่
เอาเดินมาทางนี้นาย เดินมาทางนี้เดินมาอัดทางนี้ เออนั่นแหละ
ข้ามข้ามคานข้ามคานไป
อัดอยู่ตรงนั้นแหละ
ข้ามคานไป
ใจเย็น
ไปเลย
เอาลอดเอาลอด
รอดไป เออรอดเลยรอดเลย
ลอดเอาคันลอดเออ
เออรอดเลยเออ
หัวใจเต้นจะทะลุออกอกเลยน่ะกลัวปลาหลุด
เออช่อง
นี่รอบนึงนี่รอบนึงนี่
นี่นี่นี่เขาเข้าเข้าเขาตีเลยตีตียกขึ้นหน่อยหมุนขึ้นหน่อย
นี่เราก็ต้องรอดนี้ไว้อะ
จะหมุนทำไมล่ะปล่อยเขามันย่อนย่อน
เอาจะได้รอดเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยวปู่เดี๋ยวให้เขาเอาตัวขึ้นก่อนครับปล่อยมัน
นี่ปล่อยมันย่อนย่อนเนี่ย
นู่นนะนู่นนะไปนู่นหมดแล้ว
พี่โกของผมมัน
ไหน
นั่นแหละ
ยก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 
คันนึงติดแล้ว ยกดิ
นั่นแหละยก
สักคันนะครับ
ยกเลย
สักคันนะครับอะไรครับ
โอ้ยวุ่นวายแท้กิษณะมานะแจ๊ะ
เออ
เนาะ
เออ
วัดเลยทีเดียว
คนอื่นเขาเหล่นเขาไม่เคยมีอย่างนี้นะนี่น่ะ
โอ้ นี่น่าไปได้แล้วนี่สองรอบนี่
เนาะ ไหนมันเป็นยังไงเว้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาตัวขึ้นก่อน
ใจเย็น
รอดเลย
ยังยกไม่เข้า มาแล้วไงมันก็ตาย สักช้าได้โดดจับหางแม่งเลย
ร้อน ปล่อยฟองแล้ว
เสร็จแล้วมึง
เอ้ย เข้าเก้า เข้าเก้าคันให้ออกจากบ้านปะเอาเลยก้าวของพี่ตีเอาเลยเอาเลยอีสมอีสม
ไม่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 ได้โดนไม่ได้โดนเส้นนี้นะไม่ได้โดนนะ
เอาเลยเอาเลยขนาดไหนก็ได้เอาเลย ใส่เลยใส่เลยเอาเลย เออ
โอ้โหสองตัวเลยดิ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
แน่นอนจริง
ใหญ่อยู่ เอาลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ
ๆโอ้ย้อนย้อนโอ้ สามสิบสามสิบขึ้น โอ้
โอ
เดินแล้วค้รับเดินแล้วคร
ใหัญ่จริงครับใหญ่จริง
บ โอ้นี่ใหญ่จริงเว้ย
ปั่นมาเลย
โอ้ย
เออเปิดพังีวันนั้นก็แบบนี้แหละ
อ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
อี
นั่นแหละคันข้างหน้านั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
อ่ะจับให้ถูกลูกจับให้ถูกจับมือซ้ายจับให้ถูกเออ
วัดด้วยวัดด้วยวัดด้วย
เออ
วัดวัดก่อน
มันติดเลยลูกไม่ต้องไปวัดแล้วลูก
เออ
อีกทีนึงอีกทีนึงแถม เอ
ว้า
เฮ้ย
อนั่นแหละ
ปากฉีก
โป๊ะ
เอ้า
อ๋อตัวขอมันยังมากินได้เต็มปากซะด้วยนะ
โอ้เป็นฝูงเลย
ตั้งคันขึ้นบ้าอย่าไปหมุนอย่างนั้น เออ ตั้งคันขึ้นแล้วก็หมุน ตั้งแขนน่ะ ตอนเช้าบริหารแขนหน่อยเด้อ แขนไม่มีแรงเนี่ย พักอย่างเงี้ย แขนมันจะได้แข็งแรง
ยังน้อยอยู่ยัง ยังน้อยอยู่ โอ
เออนั่นแหละ
้
ดึงก่อนดึงขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อนเออแล้วก็หมุน
อืมมามาเอาตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
อืม เอายก
ยกพอพอ
อืม
ปลาปูยศนี่เยอะใช่ปะ
เม็ดแรก ตีเบ็ดคันแรกเอาเบ็ดมาสี่คัน เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะฟุกหรือเปล่าวันนี้อากาศมันเชิงบดๆเนาะ
นี่เอง
ไงฝากไว้นะครับช่องต้นฟิชชิ่งThailan นะครับ
มามือไง
อาจจะยี่สิบบวกครับ
ยอดยอดยอด
วันนี้มา test หัวเชื้อจวดนะครับเด้อ นี่ฝากไว้นะครับ